สบายดีสบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี บ่าวแพง เกี่ยวเขาพี่น้องเอ้ยเกี่ยวเขากำลังสิขึ้น ตอนเที่ยง เฮ้ย ฮ้อนพี่น้องแดดน้องวันใหม่ น้องวันใหม่ยายอ้วน เบิ่งปลาขอน โอ้วันใหม่ เกี่ยวเขา สี่คนพี่น้อง ยายอ้วนกำลังเอาปลาขอนพี่น้อง โอ้ ยายอ้วนเอาปลาขอน โอ้ยคือปลาขอแท้น่ะ
มีแต่ผักเฮง
น้องวันใหม่
มีไม่มีพ่อแม่พี่น้อง
อืมบ่เห็นตึงเดิน ตุบตับคือเก่า
ไม่ไม่ไม่
นี่แต่ปลาโหเนี่ยโห โอ้ยายอ้วนเอาปลาขึ้นมาเลยพี่น้อง เกี่ยวเขาพี่น้อง ปลากระขอน
เอาใส่ของนะ
ใส่ของใส่ของไว้ จะปลาใส่ของ น้องหน่อยมาได้แบบนี้
ทานเมื่อสักคนเลย เอ้า
บ่เห็นกันโดน
ก็ดี
บริทานจะเฮงเลย
ได้ถ่ายแต่เฮงเลย
ไอ้แพงไปใส่จึงบ่ขาย
ทางแพงไปกรุงเทพ
บรรยากาศทางไหนทางหน้าพี่น้องเยอะอ้วนเอาปลาขอน
อ้าวนี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พักก็ขึ้นแต่เกี่ยวข้าว
น้องมันใหม่ก็จับปลาขอน
ปลาขอนก็มีแต่ปลาเค็ง
ไม่ใช่งานที่ปักมือจะ
ปลาเค็งปักมือสิหายแล้ววะนี่ ปลาเค็งปักมืออย่าหายเด้อ
ปลาขอมันอยู่อยู่เด้อ
ไปแน่จะออกกระตุกเขาจะออก
นี่จ่อกระโจกพอโต ได้แล้วตัวนี้
จุเล็ดจุเล็ด
ปลาขอนพี่น้อง
วัด
อันนี้เขากำลังเขียว
เออ
นกปลาขาว ถือมันไปใส่ ไปถั่วที่อ่ะ
น้ำมันบ่ขอนหมองเดียว
อืม มันหลบไปเลยเลย
ไปเรื่อยๆ
ยก ยกเป็นปุ่มไว้ยกเป็นปุ่มไว้
มันบ่เป็นหลุม
ยกเป็นลุมไว้แล้วก็ เลี้ยงปกแปกปกเปกอยู่ข้างหนึ่งว่ะ
นี่ปลาดุกเขาหู้บ่หรือว่าแต่ปลาดุก บืนไปเรื่อยๆ
ยกเป็นลุมไว้แล้วเอาแหยงมาเกาะเอาในหลุมแบบมันบก ดังจุดเล็ดจุดเล็ดจุดเล็ด
เอาปลาขอนพี่น้อง
โน
และวิถีชีวิตบ้านเฮา จับเอาวันใหม่
ไปทิ้งหน่อย
ปลาเค็งหน่อย เอาลงไปเลี้ยงไว้ให้มันใหญ่ จังปิ้งกิน เอาปลาขอน
นะ ไปขอเนาะ
บ่เห็นกันหลายเดือนเฮียนฮอดห้องใดแหละ
ของประสานบ่
ฮะ
ปสามแล้ว
ห้องปสามแหละอ่านหยังได้แน่ห้องปสามน่ะ
ไม่ค่อยคืนื
อ มตะกอตำตาย ตายแล้วตะกอตำตายเนี่ยนี่
ต้องเรียนใหม่บัดนี้เรียนออนไลน์ไปนำ จังได้
หนูอ่านจนเหนื่อยอ่ะ
หาไปเรียนโรงเรียน
เรียนภาษาอังกฤษเด้อ
อ่านกี่ก็เฮียนอยู่ตอนไหนเฮียนกัน
ได้หยังแน่เอาภาษาอังกฤษ
ลองไล่ด้วย ตัวแรกตัวหยัง
แน
ตัว่ขึ้นทำอิฐตัวหยัง
แล้วศาสตร์คันแนวนี้นี่
แหน่ลืมละบัด ปลาขาว โอ้โห
ใช้ว่าเรียนภาษาอังกฤษนะหมู่เกี่ยวข้าวเพิ่นเรียนหนังสือ เล่าให้ฟังดูท่องให้ฟังดู เรียนหยังได้แน่
ตัวแรกตัวหยัง ฮะ นะ
ตัวแรกตัวหยังก็บ่ฮู้
เอ๊ะล่ะวะ ตัวสุดท้ายได้ตัวหยัง บอกให้แม่ เฮียนอยู่ก็ยังบ่จื้อบ่ได้ เรียบร้อย ปึ๊บกิลี เรียนพอครึ่งชั่วโมงแล้ว มาดีกว่า <laughs> อาย อาย บ่ได้หนังสือ มาดีกว่าป่ะ
เสียงจะแหลดจะแหลดอยู่ใช่ไหม
หน่อยปลาเค็ง
เอาปลาขอนยามเที่ยง ท้องฟ้าคือสิมีฝนมาตกแท้พี่น้อง
กำลังลม หัวหนาวสิออก
ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ยแดด
ใช่แน่ก็มีลม
แดดโพดแดดโพ
มีแต่ปลาเค็ง
อืม
แต่ปลาเค็งน้อย พอดีหมก
ยายอ้วนเอาปลาขอน ปลาขาวมุนเบิดแล้ว
มีแต่ลูกมัน แต่งเอ้ยมีแต่ลูกมันเอาไปปล่อย
เอาไปปล่อยลงหนองไว้
ไปปล่อยลงน้องแล้วปัดแล้วมันใหญ่ก็กิน
บ่มีปลาข่อในบ่เนาะ
นี่มันก็บ่อยู่ดอก
มีแต่ปลาขอน้อย
สิไปใช้สิบ่อยู่
น้ำหน่อยป้าหนึ่งมันก็บืนไปน้องใหญ่หมด
นี่อ้วนเอาปลาข่อ
ปูนา ไปตำมาคงพอดีเลยสัน พอดีแซ่บ
นี่ใส่ตัวใหญ่มันคือบ่เห็นมีแต่ปลาเค็งนี่หัวปักกี่ดินกระเดกกระดืออยู่เอ้า
ฝักลงไว้
บ่มีตัวใหญ่ตัวใหญ่มันหนีเบิดแล้ว
ฝักลงไว้นั่นนี่ก็ได้
อืม
มันบืนนี้แล้วนะ
ลอยไปทั่วที่เบิดแล้ว
มีตัวสัน
ข้าวสุกเหลืองอลามพี่น้อง บรรยากาศทุ่งนาเขียวขจีตัวเหลืองตัวเขียวพี่น้องเอ้ย ทุ่งนา เมฆลงต่ำแสดงว่าฝนสิมาแล้วพี่น้อง ที่เห็นเหลืองๆทั้งพูนพู เขาสุกได้พี่น้องพู เหลืองขึ้นไปเขตนี้ก็สุกพู
อุ้ยเกิดบุตรกระทาขี้ต้มปะปะปะ มันไปหายิบแง่ยิบเยิงเด้จะหนอดผักผักเทียง อุ้ยข้าขี้ต้มเลย โอ้ยดึง ดึงขึ้นเลย
ยายอ้วนคาขี้ตม
โอ้ มีแต่ปลาเค็งหน่อย เนาะ ปลาน้ำขอน
ใช่ อ่าปลาน้ำขอน
ได้อยู่หีบหนึ่ง
ปะปะมึงอะ
ไป เอาปลาขอนแล้วก็พากันมือได้พี่น้องขึ้นไปเกี่ยวเขาเลย เห็นปลาขอนเอาปลาขอน
ปะปะเมื่อหายิบไง
มาพี่น้องกินข้าวเที่ยง ลงมา โอ้ยบ่แพงก็ลืมซื้อถุงเท้ามาใส่เกือบบุดกัดตีน เจ็บตีนหมดเลยเกือบเกือบบุดกัดพี่น้อง นี่อ้วนนี่สิหยิบนี่เอง เดี๋ยวขึ้นพักเที่ยงกันพี่น้อง เขาปีนี้เขางาม
อุ้ยอันนี้งาม คนที่ถ่วมหัว
ถ่วมหัวเลย ข้าวพันธุ์นี่พี่น้องฝั่งไทยเพิ่นมักใส่เนาะพี่น้องเนาะ นี่โอ้พี่น้องไทยและภาคอีสานนี่สูงแต่แต่ ข้าวพันธุ์หยังก็แม่อันนี้
ท่านก็คอ
ก็ขอหยัง ก็ขอหกพี่น้อง โอ้ โถลำยาว เพียงเกือบเพียงบ่าบ่แพงพี่น้องบ่แพงสูงร้อยอันแปดสิบ
ของ
แม่นอยู่บ่สูงร้อยแปดสิบ
เออมึงว่าสิหื้อแถวนี่นึง แต่ว่าจะยิบแหงมัดแถวนี่นึง
มัดมือใด
แล้วว่าใช้มัดมือนี่แล้ว
มัดมือนี่
เขา
เออโทบ่แพงมัดเข้าผู้เดียว สิได้จักร้อยตอกอันนี้ มัดเขาโอ้ย เมื่อยพี่น้องเมื่อย